ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแน่นอนครับว่ามู่หลานมาเที่ยวหาในหลาย ๆ ภาคนะครับแต่ว่ามวลน้ำเดิมที่เคยตกก่อนหน้านั้นที่เป็นร่องความกดอากาศต่ำก็ยังคงเสริมเรื่องของฝนตัวใหม่ที่เข้ามาเดี๋ยวเราไปไล่เรียงก่อนนะครับว่าเกิดเหตุที่ใดกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปที่แรกครับที่จังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
นายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามปริมาณน้ำไหลหลากเนี่ยที่ตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย โดยอบต.หนองจิกได้รายงานถึงสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยและความคืบหน้าของการระบายน้ำเขาใช้รถแบ็คโฮทำพนังกั้นน้ำนะครับป้องกันการเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ของชาวบ้านในส่วนของชลประทานจังหวัดสุโขทัยรายงานถึงเส้นทางการระบายน้ำภายในจังหวัดสุโขทัยเตรียมความพร้อมรับมือกับมวลน้ำก้อนใหม่ ที่อาจจะไหลมาจากภาคเหนืออันนี้ผมบอกเลยว่าไม่อาจครับมาแน่พร้อมทั้งหารือเกี่ยวกับการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในภัยแล้งอันนี้ถูกต้องครับผมซึ่งปัจจุบันจากจังหวัดสุโขทัยเก็บกักน้ำได้ประมาณ300ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อเทียบกับมวลน้ำที่จะไหลผ่านเนี่ยประมาณ 2,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วเนี่ยทั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็กำชับเลยครับว่า ติดตาม 24 ชั่วโมงป้องกันน้ำท่วมเฉียบพลันพร้อมทั้งหาช่องทางการระบายน้ำและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุทันท่วงทีต่อความร้องขอ
ค่ะเช่นเดียวกันนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจติดตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลท่าหมื่นรามแล้วก็ตำบลพันชรีอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งสถานการณ์น้ำล่าสุดตอนนี้ค่ะระดับน้ำสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยตอนนี้ยังสามารถสัญจรได้อยู่นะคะส่วนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยน้ำท่วมขังอยู่บริเวณหมู่ที่ 9 บ้านทุ่งหนองแดงตำบลท่าหมื่นรามโดยมีชาวบ้านในพื้นที่ค่ะตำบลท่าหมื่นรามเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็ความเดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าวกว่า 30 หลังคาเรือนแล้วก็ในพื้นที่ของหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 รวมถึงหมู่ที่ 15 ของตำบลพันชลีอำเภอวังทองนะคะช่วงบ่ายของวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะระดับน้ำเริ่มลดลงเล็กน้อยค่ะซึ่งในคืนนี้นะคะถ้าหากว่าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมเนี่ยคาดว่าปริมาณน้ำที่ท่วมขังอยู่ตอนนี้ค่ะน่าจะเริ่มลดระดับลงนะคะชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่ามวลน้ำเนี่ยเริ่มไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่ 10 สิงหาคมชาวบ้านบางส่วนเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเก็บข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านไม่ทันนะคะก็ได้รับความเสียหายกันไปส่วนในพื้นที่ของตำบลพันชลีเนี่ยบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนค่ะได้รับความเสียหายกว่า 40 หลังคาเรือนด้วยกันค่ะ
นี่แหละครับก็ ด้านหน่วยงานต่างๆก็จับมือครับส่วนที่กำลังกันเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงอันนี้เราปิดท้ายเรื่องน้ำนะครับเนื่องจากว่าในห้วง 3-4 วันนี้หลังจากวันนี้วันที่ 12 นะครับฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอย่างเช่นจังหวัดน่านแพร่ เชียงรายเชียงใหม่พะเยานะครับหลังจากนี้เองอีกประมาณ 2 วัน มวลน้ำก้อนนี้ก็จะลงตามลำน้ำสาขาลงมาภาคเหนือตอนล่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งลุ่มน้ำยมต้องจับตาอย่างใกล้ชิดถ้ามีอะไรความคืบหน้า ผมจะรีบนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับด้วยทันท่วงทีเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยขอเตือนในพื้นที่ลุ่มน้ำยมก่อนนะครับเพราะตอนนี้ที่วังชิ้นเริ่มเดินทางมาแล้ว
ค่ะ
น้ำแดงมากนะครับ